สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับวันนี้เป็นการพยากรณ์เจ็ดวันมหาเฮงนะครับ เจ็ดวันเกิดมหาเฮงนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับก่อนจะฟังขอให้ท่านกดติดตาม ส่งหัวใจ คอมเมนต์เราถึงโพสต์มานะครับกดแชร์ก็ได้ครับขอขอบคุณมากนะครับที่ให้การช่วยเหลือเพื่อการนำส่ง นะครับของ TikTok นะครับผมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นพระสังฆราชครับขึ้นมาคือเป็นคนที่ตั้งใจจะทำบุญทำทานอยู่แล้ว เป็นสายมูประมาณสายมูคือต้องต่อสู้แล้ว ต่อสู้เพื่อแข่งขันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนี้คือต่อสู้ตัวเองนะครับชนะกิเลสตัวเองให้เป็นหลักนะครับแล้วก็จะไม่ทราบว่าเป็นคนที่ว่าเชื่อในสายมูก็จะมีโชคมีลาภด้านนี้ครับถ้าไปสายมู จะไม่ว่าจะองค์พระพิฆเนศก็ดี นะครับท้าวเวสสุวรรณก็ดีองค์พระศิวะก็ดีเสด็จพ่อรอห้าก็ดี อ่าแล้วก็หรือจะเป็นกุมารทองต่างๆก็ดีหรือเป็นพญานาคราชก็ดีให้การช่วยเหลือแก่ท่านนะครับทางนี้เป็นชายหรือหญิงหรือเป็นเพศที่สามก็ดีนะครับมักจะมีการเดินทางไปหานะครับ ฝ่าฟันทำงานก็ได้นะครับทำงานเป็นข้าราชการก็ได้หรือทำงานเอกชนก็ได้หรือทำส่วนตัวเราเองก็ได้แต่ตัวเองเนี่ยจะมีสายมูอยู่แล้วมักจะมีการ หาโชคหาลาภเรื่องนี้อยู่นะครับมีโชคลาภด้านนี้ก็มักจะเป็นคนที่มีโชคลาภด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายก็จะมีโชคลาภเรื่องการค้าขายนะครับหรือการเล่นหุ้นก็ตามทีมันจะมีแบบนี้ขึ้นมา มีสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาอุ้ยจังหวะพอดีนะจังหวะพอดีเลย ตรงนี้ทองขึ้นเรามีทองเยอะเดี๋ยวก็สามารถขายทองได้นะครับประมาณนั้นที่สำคัญคือจะมี รักซ้อนซ่อนรักมากมายมามาหาคนมักจะเป็นเพื่อนที่ให้การช่วยเหลือมักจะเป็นลูกค้าให้การช่วยเหลือมักจะเป็นคนที่รู้จักที่ไม่เคยรู้จักก็ไปการช่วยเหลือไปทีไปไปจิวข้างนอกไปหลงทางก็มีคน ช่วยเหลืออะไรเรานะครับช่วยเหลือกันเราและที่สำคัญคือเป็นคนที่ถือตะเกียง มักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็หลงใครเห็นก็อยากจะช่วยเหลือเขาเราเป็นคนพูดจาดีให้เกียรติซึ่งกันและคนไม่มีศัตรูนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน พฤหัสบดีนั้นเป็นสามไม้จะมีการติดต่อการเดินทาง ไปต่างประเทศการเดินทางไปต่างประเทศต่างภาษาอาจจะได้รับคนต่างชาติต่างภาษาเป็นแฟนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเพศที่สามจะมีเพื่อนคนต่างชาติมาช่วยเหลือ support กับเรานะครับก็ขอให้ท่านสมหวังตามปรารถนานะครับถ้าท่านคนที่มีแฟนคนต่างชาติต่างภาษาแล้วครับต่อไปนี้จะเป็นดวงตามหาเฮงของท่านนะครับ หลักร้อย คือห้า หลัก สิบคือเก้า หลักหน่วยคือหก ห้าเก้าหก หกห้าเก้า เก้าหกห้าประมาณนะครับ จับให้ดีนะครับก็จะได้มีโชคมีลาภกัน นะครับเสี่ยงโชคก็คือรัฐบาลที่สุดครับขอขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต่อไปเป็นคนเกิดในวันศุกร์นะครับขอบคุณมากครับ